สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกาลาลีกาสเปนเรอันโซเซียดาแพ้ให้กับบิยาเรอัน 1-3 ลีกกัลโช่เซเรียอาโบโลญญาชนะเวโรนา2-0 ลีกบุนเดสลีกาไบเออร์เลเวอร์คูเซนชนะไมนอร์2-1 ลีกเอิงฝรั่งเศสเม็ตแพ้ให้กับโอลิมปิกลียง 1-2 ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ คู่แรกครับโคเวนซีซิตี้แพ้ให้กับเปรตันนอร์ทเอน0-3 และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับลีดยูไนเต็ดชนะเลสเตอร์ซิตี้3-1 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับแมนยูไนเต็ดพบกับฟูแล่ม คู่ที่ 2 ไบรตันพบกับเอเวอร์ตัน คู่ที่ 3 บอร์นมัธพบกับแมนซิตี้ คู่ที่ 4 อาร์เซนอลพบกับนิวคาสเซิล ศึกต่อมาเป็นของลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับบาร์เซโลนาพบกับเกตาเฟ่ คู่ที่ 2 อัลเมเรียพบกับแอตมาดริด ศึกต่อมาเป็นของลีกบุนเดสลีกา คู่แรกครับสตุตการ์ดพบกับโคโลน คู่ที่ 2 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพบกับโบคุม คู่ที่ 3 บาเยิร์นมิวนิกพบกับแอร์เบไลซิก ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ